วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับนี่ฮะ Haru Urara เรื่องเกี่ยวกับม้า <laughs> ทำไมเราถึงต้องมาคุยเรื่องเกี่ยวกับม้า คืออันนี้พูดจริงๆนะฉันไม่ได้เล่นอูมามูซุเมะหมายถึงตัวเกมอะเราไม่ได้เล่นนะ แต่เราดูอนิเมะมา ซึ่งอนิเมะซีซั่น1ของอูมามูซุเมะเนี่ย Haru Urara ม้าตัวที่เราจะพูดถึงเนี่ยแบบ is a super ตัวประกอบ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตอนฮะไม่ได้เล่นมาเหรอ <laughs> ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นตำรวจไม่จับแน่นอน คืออุมามูซุเมะในซีซั่นแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับม้าตัวเอกจะเป็น Special Week กับ Glass Wonder แล้วหลังจากนั้นน่ะ Special Week ก็จะผันไปเป็นตัวประกอบแล้วก็เอาคนอื่นขึ้นมาแทนใช่ไหม แต่ว่าเราจะต้องหยิบเรื่องเกี่ยวกับ Haru Urara มาเล่าเป็นพิเศษด้วยเหตุผลที่ว่าเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาเมื่อ 3 วันที่แล้วเนี่ย Haru Urara ได้กลับดาวม้าไปแล้ว เสียชีวิตจากอาการปวดท้อง ซึ่งถ้าพูดกันตามวาระวัฏจักรก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมากที่ม้าตัวหนึ่งจะกลับดาวม้าไป แต่ว่า Haru Urara เนี่ยเป็นม้าที่พิเศษ <laughs> ค่อนข้างพิเศษในระดับหนึ่ง และเราจะมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมม้า Haru Urara ถึงกับได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ระดับชาติ ทั้งๆที่สิ่งที่เขาได้ทำนั้นคือสถิติพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องแบบที่ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน ตั้งแต่ปี 1998 ที่น้องเริ่มแข่งแมตช์แรก จนถึงปี 2004 Haru Urara ลงแข่งไป 113 ครั้ง ไม่เคยคว้าชัยชนะมาได้เลย จนกระทั่งน้องกลายเป็นสัญลักษณ์ระดับชาติไปแล้ว <laughs> เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่คนยอมรับนับถือ แล้วอยากจะยกขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์เนี่ยไม่ใช่ความสำเร็จ แต่เป็นความภาคเพียรพยายามความมุ่งมั่น เพราะว่าใน 113 ครั้งที่เราสามารถพูดได้ว่าน้องไม่เคยเข้าที่ 1 เลยอะแต่ว่าน้องเข้าเส้นชัยได้เสมอ และมีการแข่งแมตช์ต่อไปเสมอตราบเท่าที่น้องยังวิ่งไหวเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนญี่ปุ่น ซึ่งโอเคเราได้เรียนรู้ว่าคนญี่ปุ่น <laughs> เขามีความอินกับอะไรแปลกๆ ซึ่งพอเราอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เฮ้ย <laughs> เราก็อินเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างเราเนี่ยณตอนนี้ถ้านับโดยเรื่องส่วนตัวที่เราทำเนี่ยนะมันก็ไม่ได้เรียกว่าประสบความสำเร็จขนาดนั้นใช่ไหม เหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่าคนไม่เก่งก็ควรมีที่ยืนในสังคมปะอันนั้นมันเหมือนแบบฟังดูเหมือนอุทาหรณ์สอนใจใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรามองสภาพเศรษฐกิจของญี่ปุ่นรวมถึงทำไม Haru Urara ถึงดัง ซึ่ง Haru Urara เนี่ยดัง ประมาณ 2 ช่วง ช่วงแรกคือก่อนอุมามูซุเมะมันจะมีช่วงหนึ่ง ช่วงเรียกว่าทศวรรษที่หายไป ส่วนช่วงที่ 2 ที่เขากลับมาอีกครั้งคือช่วงของอุมามูซุเมะ Pretty Derby คือช่วงที่แอนิเมะกับซีรีส์ที่เกี่ยวกับสาวม้าเนี่ยเข้ามามันมีอยู่ 2 ช่วง ซึ่งในช่วงหลังอ่ะเราอาจจะตีความนิสัยของน้องการกระทำของน้องได้ แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยคนเขานับถือจากความรู้สึกของเขาจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราโปรโมท Haru Urara มากๆแล้วเพื่อให้กระแสสังคมมันไปทางนี้ไม่ใช่ แต่ความรู้สึกของคนอ่ะมันถูกพัดพาไปในทางนั้นเอง เดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าไปทีละช็อตทีละช็อตกันเลย โดยตัวใจความของเรื่องราวที่เราจะเล่าเนี่ยก็จะพูดถึงว่าทำไมม้าตัวหนึ่งที่แพ้ตลอดการแข่งขันถึงกลายเป็นแรงบันดาลใจระดับชาติ ซึ่งมันสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจสังคมของประเทศญี่ปุ่นณตอนนั้นด้วย รวมถึงการกลับมาอีกครั้งเพราะว่าสื่อดิจิทัลอนิเมะเกมก็ยังมีอีกหลาย wave ทั้งในช่วงที่แบบเกมญี่ปุ่นมาไต้หวันมา และหลังจากนั้นก็เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษมา จนถึงบั้นปลายชีวิตของน้อง และสิ่งที่ Haru Urara นั้นได้ทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้มีอะไรบ้างมาค่อยๆเล่ากันไปก่อน เรามาฟังประวัติของ Haru Urara คร่าวๆกันสักนิดนึง Haru Urara เป็นม้าสีเบแมคือเป็นม้าสีเบแมเป็นเพศเมีย เป็นสีประมาณนี้แหละ ถ้าเราไป search ว่าเบเป็นสีอะไร มันจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลไม่ไหม้แบบเนี้ย เกิดที่เมืองฮอกไกโดเกาะฮอกไกโด มีพ่อเป็นนิโปเทโอ ซึ่งพ่อเนี่ยเป็นม้าแข่งชั้นนำชนะการแข่งขันมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นตอนช่วงที่ Haru Urara เกิดมาเนี่ยถือว่าเป็นม้าสายเลือดดี ทุกคนคาดหวังว่าจะต้องทำผลงานได้แน่ ซึ่งแน่นอนว่าพอม้าเกิดมาโตไปในระดับหนึ่ง จะต้องมีคนมาซื้อไป train ต่อ ซึ่งเรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่คนจะมาซื้อ Haru Urara นั่นคือการที่เธอนั้นไม่มีคนซื้อ <laughs> ซึ่งการที่เราเป็นม้าไม่มีคนซื้อก็แปลว่า เอ้ยมันเป็นม้าสายเลือดดีจริงหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมศักยภาพมันหาไม่เจอเลย <laughs> จนสุดท้ายก็ต้องเป็นทางฟาร์มเนี่ยแหละที่เป็นคนฝึกฝน Haru Urara ให้เป็นม้าแข่งด้วยตัวเอง นั่นแหละเริ่มแปลกๆแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่มีใครมาซื้อเลย และแน่นอนว่าไอ้คนที่ไม่ซื้อ Haru Urara เนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดผิดหรอก เพราะว่าหลังจากนั้น Haru Urara ก็ ล้มเหลวในการแสดงให้คนเห็นความสามารถของตัวเองจริงๆ เส้นทางอาชีพของเธอเริ่มจะแปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการที่เธอไม่ค่อยจะชนะเท่าไหร่ การแข่งครั้งแรกของ Haru Urara เนี่ยเริ่มต้นในปี 1998 ที่สนามแข่งม้าโคจิ เธอจบการแข่งขันเป็นอันดับสุดท้าย <laughs> เรียบร้อย จบการแข่งขันเป็นอันดับสุดท้าย จากม้า 5 ตัวเข้าที่ 5 ไปเลย และหลังจากนั้นสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นแบบวนเวียนวนเวียนไปตลอดเวลาประมาณ 6 ปี ปี 1998 ถึงปี 2004 Haru Urara ลงแข่งไป 113 ครั้ง และแพ้ทั้งหมด คือการแพ้ของม้าเนี่ยคือเข้าที่ 2 ก็แพ้แล้วอ่ะ มันชนะคือต้องที่ 1 เท่านั้นอะไรเงี้ย ผลงานที่ดีที่สุดของ Haru Urara เนี่ยคือได้ที่ 2 5 ครั้ง แล้วก็ได้ที่ 3 7 ครั้ง ก็คือ ไม่เคยเข้าที่1เลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ว่าในปี 2003 เนี่ยความนิยมในตัว Haru Urara พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยสาเหตุที่ว่าพอเธอแข่งมาเรื่อยๆแล้วไม่ชนะเลยเนี่ยมาถึงประมาณครั้งที่ 80 อ่ะสื่อก็เริ่มจะรายงานแล้วว่าแบบโอ้เรามีม้าที่ไม่เคยชนะแบบทำสถิติใหม่มาด้วยนะเนี่ยครั้งที่ 80 แล้วเนี่ย <laughs> มันก็เลยเกิดกระแสที่เรียกว่า The Haru Urara Boom อันนี้คือความบูมครั้งแรกเลยของ Haru Urara แล้วกระแสนี้ก็เริ่มจะมาเรื่อยๆจนถึงปี 2004 ซึ่งเป็นช่วงที่เธอโด่งดังที่สุดเลย <laughs> เรียกได้ว่าเป็นมาสคอตของสนามแข่งโคจิ ผู้คนหลั่งไหลมากว่าแบบ 13,000 คน เป็นตัวเลขที่สูงอย่างไม่น่าเชื่อ ในวงการม้าท้องถิ่นนี่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วผู้คนนั้นก็แทงพนันข้าง Haru Urara จนเป็นยอดพนันเคยรวมสูงถึง 121 ล้านเยนเลยทีเดียวแบบ <laughs> มันไปกันใหญ่มากแล้ว คือความนิยมที่มันเกิดขึ้นจาก Haru Urara การแทงฝั่งม้าที่ไม่เคยชนะเนี่ยมันเริ่มจะเป็นกระแสที่แปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆมันค่อยๆสั่งสมมาไงมันต้องใช้การแข่งตั้ง 80 ครั้งที่เราไม่ชนะเลยจนคนเริ่มจะแบบเฮ้ยเอาจริงดิมันจะชนะได้หรือยังมีครั้งหนึ่งที่เขาเคยเชิญคุณยูทากะทาเกะซึ่งนี่คือจ็อกกี้อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นจ็อกกี้คือคนขี่ม้านะแบบนักขี่ม้าอะไรประมาณนี้เขาถูกเลือกให้มาขี่ Haru Urara ซึ่งนั่นแปลว่าความคาดหวังในการชนะเนี่ยนะความคาดหวังให้น้องชนะสักครั้งหนึ่งเนี่ยคือแบบสูงลิ่วทุกคนคาดหวังว่าเนี่ยต้องนำชัยชนะครั้งแรกมาให้สักครั้งในชีวิตของเธอแน่นอนและครั้งนั้นเธอก็จบอันดับ10 จากม้า11ตัว แบบจริงดิ โอ้เกือบบวย และนั่นเป็นการแพ้ติดต่อกันครั้งที่106ซึ่งแน่นอนว่าการใช้จ็อกกี้ที่เก่งที่สุดนั้นก็ยังไม่สามารถทำให้ Haru Urara นั้นชนะได้แต่แฟนๆก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรผู้คนที่แทงข้าง Haru Urara เนี่ยแทงโดยไม่สนใจผลลัพธ์ทางการเงินอีกแล้วทุกคนรู้สึกเหมือนกับว่า legacy นี้มันมีต่อไปก็ดีเพราะสิ่งที่สำคัญเนี่ยอยู่ที่แรงบันดาลใจในช่วงเบื้องหลังการแข่งขันมากกว่าจนสุดท้ายเขาก็มีการแบบแข่งครั้งนึงอะที่ Haru Urara ชนะได้แต่มันไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นบางคนเขาก็ไม่ค่อยนับกันด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันในวันที่ 18 พฤษภาคมปี 2019 ซึ่งมันเลยช่วงที่ Haru Urara แข่งต่อเนื่องไปแล้วเหมือนปลดระวางแล้วมันเป็นการแข่งขัน Time Trial สำหรับม้าสูงอายุนิดนึงชื่อรายการแข่ง Soft Girl Gathering Haru Urara เนี่ยทำเวลาได้ดีที่สุดแต่ว่าไม่ค่อยเป็นที่จดจำเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นชัยชนะครั้งหนึ่งอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่การแข่งระหว่างม้ากับม้าด้วยไงมันเป็นการแข่งขันระหว่างม้ากับเวลาก็แค่วิ่งไปตัวเดียวเนี่ยใครวิ่งได้ ถ้าใช้เวลาน้อยที่สุดก็ชนะเท่านั้นเองก็เลยไม่ได้เป็นที่จดจำเท่าไหร่แต่คนก็ตั้งใจให้แบบให้อย่างน้อยเธอได้แข่งตรงเนี้ยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า มันก็จะมีชนะสักครั้งหนึ่งละวะให้ตอบแทนความพยายามความมุ่งมั่นไปบ้างอะไรประมาณนั้นทุกคนก็น่าจะรู้ว่าถ้าหากว่าคนเราแพ้บ้างชนะบ้างไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็คงจะไม่เดินทางมาไกลถึงขนาดเป็นแบบตำนาน Haru Urara แบบนี้ใช่ไหมเรามาดูกันสักหน่อยดีกว่าว่าทำไมหาช่วงที่ข่าว Haru Urara บูมช่วงที่นางแข่งประมาณแมตช์ที่80แล้วพวกเนี้ยนางถึงได้ดังขึ้นมาในช่วงนั้นน่ะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นปี 1990 ถึง 2000 อะไรประมาณเนี้ยมันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยซบเซามากๆเรียกว่าเป็นช่วงทศวรรษที่หายไป เดี๋ยวกันนะเหมือนลีโอนาร์โด ดิคาปิโอป่ะที่ไม่ชนะออสการ์สักทีจนเป็นตำนานเป็นมีมพอชนะได้ปุ๊บตำนานหายเงียบไปเลย <laughs> ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ว่า คือ Haru Urara เนี่ยสำหรับคนอื่นอ่ะมันจะเป็นมีมแต่สำหรับสภาพสังคมของญี่ปุ่นโดยเฉพาะในสมัยนั้นอ่ะไม่มีมเท่าไหร่เว้ยเป็นกำลังใจอ่ะเรามาพูดถึงทศวรรษที่หายไปของญี่ปุ่นกันก่อนมันมีคนเคยว่ากันไว้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะพัฒนาถึงขีดสุดในช่วงปี 1990 ใช่ไหมแบบช่วงแบบโดเรมอนมาโคนันมาอะไรพวกนั้นอ่ะแล้วญี่ปุ่นก็ stop ปุไว้ตรงนั้นเลยเศรษฐกิจเข้าช่วงซบเซาแล้วก็กระโดดข้ามไปแบบต้องไป 2010 อะไรพวกนี้เลยซึ่งใช่ช่วงระหว่างนั้นน่ะปี 1990 ช่วงทศวรรษแบบ 1990S ถึง 2000S เนี่ยมันซบเซาจริงเกิดภาวะฟองสบู่แตกตลาดอสังหาริมทรัพย์ตลาดหุ้นระเบิดความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจมีอยู่ทั่วประเทศญี่ปุ่น GDP ลดลงมากอัตราการว่างงานสูงและนั่นแปลว่าประชาชนจำนวนมากของเขาเนี่ยประสบความล้มเหลวในชีวิตเพราะว่าธรรมชาติของคนญี่ปุ่นก็คือคนที่เอาชนะสังคมไม่ได้ประสบความล้มเหลวในชีวิตมันถึงขนาดมีการเรียกคนกลุ่มนี้เลยนะว่าแบบกลุ่มผู้แพ้ <laughs> แบบมาเคกุมิเนี่ยเรียกว่าคนไม่ประสบความสำเร็จในสังคมอ่ะ ซึ่งณตอนนั้นก็เป็นช่วงที่เขาโปรโมทการแพ้ต่อเนื่องของ Haru Urara เข้ามาทำให้คนเห็นว่าเฮ้ย Haru Urara เป็นม้าที่วิ่งอย่างไม่ย่อท้อแม้จะแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งมันแบบเกิดความ immersive อะมัน self-insert ได้แบบตรงไปตรงมาเลยผู้คนรู้สึกแบบอินไปกับเรื่องนี้ในทันทีกลายเป็นว่าม้า Haru Urara ที่แพ้อย่างต่อเนื่องแล้วก็วิ่งต่อไปเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยแบบประคับประคองจิตใจให้ชาวญี่ปุ่นผ่านความล้มเหลวส่วนตัวไปได้คือมันทำให้คนผ่านในเรื่องที่ยากลำบากของตัวเองไปจริงๆจนกระทั่ง Haru Urara เนี่ยได้รับการกล่าวขนานนามใหม่ว่ามาเคกุมิโนะโฮชิหรือแปลว่าดาวเด่นของกลุ่มผู้แพ้ เพราะว่าเขาเป็นผู้แพ้แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ความมุ่งมั่นและใจสู้เนี่ยทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มคนที่เอาชนะสังคมไม่ได้ซึ่งณตอนนั้นคนที่เอาชนะสังคมไม่ได้มันคือคนส่วนใหญ่มากเลยเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะ เรื่องมันบานปลายไปถึงขนาดแบบนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นอดีตอะณตอนนั้นก็คือจุนอิจิโร่โคอิซุมิก็ยังบอกว่าเอ้ยผมก็อยากเห็น Haru Urara ชนะสักครั้งเหมือนกันจะได้เป็นตัวอย่างที่ดีของการไม่ยอมแพ้และนั่นแบบกลายเป็นแบบวาทกรรมค่านิยมของชาติในตอนนั้นไปเลยแบบมันไปไกลมากเพราะว่าจังหวะมันได้ไงมันสอดคล้องพอดีแล้วเรารู้สึกเหมือนว่าเราจะมีมาสคอตสไตล์นี้ค่อนข้างเยอะเช่น วินนี่เดอะพูช่วงสงครามของประเทศอังกฤษใช่ไหมแล้วก็มี Haru Urara แล้วมีอีกหลายอย่างที่เป็นมาสคอตในช่วงเวลาที่คนเราเจอความยากลำบากอ่ะคือเราแบบ make sense เลยว่าน้องจะดังและช่วยชีวิตจิตใจคนไว้ได้เนี่ยไม่แปลกเท่าไหร่เลยซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่มาสคอตตัวนี้ดังขนาดนี้ก็มีสินค้าที่ผลิตเป็นที่ระลึกใช้ชื่อใช้ภาพลักษณ์เธอออกมาเต็มไปหมดตุ๊กตาพวงกุญแจสติกเกอร์ตาประทับตั๋วรถไฟแต่ที่โดดเด่นมากๆอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตั๋วเล่นการพนันที่ขึ้นชื่อว่าไม่ชนะเนี่ย คือเวลาตั๋วเล่นพนันอ่ะเวลาไปคือมันจะแบบมันจะมีการตีตาใช่ไหมว่าแบบอุ๊ยชนะพนันหรือว่าไม่ชนะพนันซึ่งการไม่ชนะพนันหรือแพ้พนันเนี่ยมันใช้คำว่าอัตราไนซึ่งไอ้คำเนี้ยแบบเหมือนเขียนคันจิได้2แบบอ่ะมันจะเขียนว่าอ๋อแพ้พนันก็ได้หรือว่าไม่เกิดอุบัติเหตุก็ได้เหมือนกันเพราะงั้นคนก็เลยเอาตั๋วไปแทง Haru Urara เนี่ยแล้วเขาก็เอาไปแปะหน้ารถกันแบบป้องกันอุบัติเหตุซึ่งบางทีมันก็บานปลายไปถึงขนาดแบบโอ้ผมใช้มาเป็น10ปีแล้วครับรถผมก็ไม่เจออุบัติเหตุจริงๆด้วยแต่อันนั้นมันจะเริ่มแบบมูเตลูในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมอันนี้ก็คือเรื่องราวในช่วงแรกที่ Haru Urara นั้นดังขึ้นมาครั้งแรกพอเข้าสู่กระแสเวฟที่2เนี่ยเราก็ต้องมาพูดถึงอูมามูซุเมะพิตตี้เดอร์บี้และอูมามูซุเมะพิตตี้เดอร์บี้เนี่ยเป็นเกมและแอนิเมะที่เอาม้าตามอัตชีวประวัติจริงๆมาเป็นเกมเป็นจริงๆเป็นอนิเมะก่อนแล้วก็เป็นเกมภาษาญี่ปุ่นแล้วค่อยมาเป็นเกมภาษาอังกฤษเนี่ยมี3 wave ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวของ Haru Urara เนี่ยถอดแบบออกมาให้กลายเป็นสาวอนิเมะผมสีชมพูแบบรูปทางซ้ายเนี่ยบุคลิกสดใสมองโลกในแง่ดีซึ่งนั่นทำให้เกิดแฟนคลับขึ้นมาอีกเพราะว่าแฟนคลับของแบบสายแข่งม้ากับแฟนคลับของแบบเชิงอนิเมะเนี่ยมันต่างกันแน่นอนว่าเรามีแบบพวกอะไรฮงไคอิมแพคอะไรพวกนี้มีสาวเรือสาวม้าเนี่ยก็ทำให้เราคนที่ดูอนิเมะเนี่ยเข้ามาสู่สังคมนี้และก็ถูกชีวิตของ Haru Urara นั้นตกไป ได้อย่างไม่ยากเย็นเลย มีแฟนคลับจำนวนมากเดินทางไปเยี่ยมชมม้า Haru Urara ตัวจริงที่ฟาร์มในช่วงบั้นปลายชีวิตของเธอ เพราะว่าตอนที่ Haru Urara ดังขึ้นมาเนี่ยนางก็แก่มากแล้วแหละเพราะว่านางเลิกแข่งปี 2004 ใช่ไหมไออูมามูซูเมะพิตตี้เดอร์บี้เนี่ยมันมาประมาณ 2021 อ่ะ เพราะนั้นก็ถือว่าปลดระวางไปนานมากแล้ว รวมถึงมีการระดมทุนบริจาคหญ้าให้กับ Haru Urara ผ่านโครงการ Fresh Hay Bank รวมแล้วเป็นสถิติที่น่าตกใจประมาณสัก 2,500 ถึง 3,400 กิโลกรัม คือเกือบ 3 ตันอ่ะแบบ <laughs> เกือบ 3 ตัน เลยทำให้แบบ Haru Urara เนี่ย มีม้ากินจริงๆชีวิตก็เหลืออยู่ไม่กี่ปีก็เลยต้องเอาไปแบ่งม้าตัวอื่นบ้างก็แล้วกัน ถึงแม้ว่าน้องจะชอบแครอทมากกว่าวันไหน วันไหนเดินมาเจอแต่หญ้าน้องก็เดินหนีไปเลย อันนี้เป็นเรื่องเล่าของคนที่ดูแลน้อง Haru Urara นะ จนถึงสุดท้าย Haru Urara ก็ได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคโคลิก หรือว่าเรียกว่าโรคปวดท้องมีแก๊สในกระเพาะอาหารไม่ย่อยอะไรประมาณนี้ด้วยอายุ 29 ปี นิกกี้ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาจริงๆก็อายุ 29 ปีสำหรับม้าพันธุ์ Thoroughbred ที่เป็นพันธุ์ของ Haru Urara เนี่ยก็ถือว่าอายุค่อนข้างมากแล้ว ถ้ากดคูณ 3 ไปก็คืออายุประมาณ 90 อ่ะ เพราะงั้นเราก็แก่มากแล้วจริงๆแหละ แต่ว่าแน่นอนว่าสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักจากอุมามูซูเมะอะไรพวกนี้เพิ่งจะได้รับแรงบันดาลใจ มันก็เป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราได้เรียนรู้ว่าเรื่องเกี่ยวกับ Haru Urara เนี่ยไม่ใช่แค่ม้าแข่งตัวหนึ่งธรรมดา เรื่องมันคงไม่มีทางเกิดขึ้นถ้าน้องไม่ได้แพ้รวด113 ครั้ง แต่ว่ามันช่วยชีวิตใครบางคนไว้ มันเป็นแรงบันดาลใจให้กลุ่มคนมากมาย หรือแม้กระทั่งคนที่มาเรียนรู้เรื่องราวในตอนหลัง ก็ยังมีความรู้สึกอินไปกับมันด้วย เหมือนกับเราเนี่ยแหละ จริงๆเราก็อินจากการอ่านนู้นอ่านนี้ อันนี้คือเราเอาแบบของที่หนึ่งมาแปะต่อ เอาอันนี้มาแปะต่อ อันนู้นมาแปะต่อต่อต่อกันจนเป็นเรื่องราวที่เราเอามาเล่าในวันนี้ ก็ดีนะที่เธอได้กลับมานิยมคนชอบเสมอไม่ว่า โอ้จะมาจากเกม จะมาจากการแข่งม้าจริง คือเรื่องราวเนี่ยเล่าเมื่อไหร่เล่าโดยใครก็รู้สึกอินได้เสมอ โดยเฉพาะเราจะอินเป็นพิเศษเลยเมื่อเราแบบสตรีมเมอร์ผู้มีคนดูไม่เกิน10คนมาเป็นปีแล้วอะไรเงี้ยเราก็ยังแบบใช้บทเรียนนี้ต่อไปว่าแบบความล้มเหลวมันไม่ใช่จุดสิ้นสุด สิ่งที่สำคัญก็คือสถิติที่มันเพิ่มต่อไปเรื่อยๆอ่ะบางทีสถิติแบบนี้มันก็อาจจะเป็นอะไรบางอย่างให้กับเราเสมอ นั่นก็เป็นเรื่องราวที่เราจะมาเล่าในวันนี้ คือฉันทำคลิปเพื่อให้คลิปมันคงอยู่ต่อไป เหมือนอย่างที่คนรู้สึกอินกับน้อง ในสื่อทางนู้นทางนี้เสมอเนาะเพราะงั้นก็ฝากกันไว้ด้วย